เบิ่งเด้อจ้าพี่ เสร็จแล้ว หมึกสายหมึกกระดอง กำลังสิมาลวก น้ำเดือดๆเอาลงเลยค่ะ สามนาทีให้เอาขึ้นเด้อค่ะเด้อ หวัดดีจ้า มาพ้อกันกับวิกกี้อิสานพาแซบเด้อจ้า มื้อนี้สิมาตำหมึกสายเด้อจ้าเด้อ อ้ายที่เพิ่นเรียกร้องอยากให้ตำให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลาว่าเลามักพะนะ อันนี้ข้าวปุ้นเด้อจ้า ปลาหมึกสดๆค่ะ ลวกนอกน้ำแข็ง นี่น้ำมะขามเด้อจ้า มะเขือเทศ มะเขือ ก็จะเป็นไหลบัวเด้อค่ะ แล้วก็ใบตั้งโอนะคะ อันนี้กระเทียมบักนาวแล้วก็ถั่วหั่นเด้อค่ะ หอมเปรย์แล้วก็น้ำกระเทียมดอง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเด้อจ้าบัดนี้ เด้อจ้า พริกกระเทียมเรา ใส่มะเขือเทศค่ะ นี่เป็นบักนาวค่ะ เขือที่เราหั่นไว้แล้วจ้ะ เขือเหลือง น้ำมะขามค่ะ นี่เป็นถั่วกับหอมเปรย์เด้อจ้ะ บ่ได้ใส่เบิด ผงนัวตามชอบค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเด้อค่ะ ตามมักเลยเด้อค่ะ ไฮไลท์ของงานเรา น้ำปลาร้านัวๆเด้อจ้ะ ปลาร้านี่ใส่หลายก็บ่เค็ม และแล้วน้ำกระเทียมดองจ้า ใส่หลายๆนัวๆ ซั่วพี่น้อง โอ้ แต่เครื่องก็เต็มครกแล้ว อืม ใส่หมึกสดๆของเราลงไปนะคะ สีสัน อันนี้ ไหลบัวจ้ะ อันนี้ตังโอเด้อค่ะ แย่แล้วก็จิ้มไปเลยจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง มากินตำหมึกสายค่ะ ตำหมึกกระดองน้อยค่ะ แล้วก็ไหลบัวเด้อค่ะ ผสม เดี๋ยวให้ซิมก่อนเด้อจ้าเด้อ อือหือ สุดยอดแล้วค่ะ กินกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเวียดนามเด้อค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ หลังจากเฮ็ดงานเมื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นผักกาด ผักสลัด ของเกาหลีเด้อจ้ะ อ่อนๆ ผู้อ้ายเพิ่นอยากเรียกร้องให้เฮ็ดยำเด้อค่ะ มื้อนี้ขอเป็นตำแทนเด้ออ้ายเด้อ นางก็มักปลาแดก กินปลาแดกปลาร้า อืม ไหลบัวค่ะ ลวกออกมาเหลือหน่อยเดียวนึงค่ะ กรอบดีขนาดจ้ะ ปลาหมึก อื้อหือ สิได้ใส่มือแล้วบัดนี้ นี่ค่ะ อืม บ่ต้องย้านอ้วนนะจ๊ะ เรามีตัวช่วยที่ดี ใส่ดีท็อกค่ะ อีกอย่างกินอาหารหนักแค่มื้อละเวลาเด้อจ้ะ นอกนั้นก็กินผลไม้ซอยนำแหน่ อืม มากินซุมกันเด้อพี่น้องจ้ะ ปลาหมึกตัวใหญ่หลายมันหยาบเด้อค่ะ มันบ่แม่นสิแซ่บเดะ ตัวน้อยๆกะลอกแกแลนี่มันหวานดีค่ะ กรอบๆ กรุบๆ อืม ไหลบัวหวานๆ ซดน้ำค่ะพี่น้อง อืม เผ็ดเด้อจ้ะบาดนี้เด้อ กินบ่ได้สิได้ให้บ่นั่น โอ้ย บ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องเผ็ดแรง อืม อืม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้วิกกี้นำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฮอดเวลาต้องไปแล้วจ้า เผ็ดแรงค่ะ เผ็ดแรง